เอาละสวัสดีมิตรรักแฟนเพจทุกคนทุกท่านนะครับผมในคลิปวิดีโอนี้เราก็กลับมาเจออีกแล้วนะครับผมนะไหนบอกว่าพี่จะไม่เล่นเมมนี้ใช่กูไม่ได้เล่นนะครับผมนะแต่กูมา spoil ให้ฟังนะคุณผู้ชมซึ่งอย่าบอกว่าในคลิปวิดีโอนี้ก็ถือว่าเป็น spoil เล็กๆน้อยๆละกันว่าอัปเดตต่อไปนั้นมีอะไรมาใหม่บ้างจริงๆแล้วนะครับผมนะแอดมินก็เข้าข่ายว่าจะขอโอกาสนะครับผมนะเป็นคุณผู้ชมเองล่ะจะให้โอกาสหรือเปล่าแต่ก่อนที่คุณผู้ชมนั้นจะตัดสินนะครับผมนะไปฟังอัปเดตต่อไปนี้ก่อนเลยละกันไอ้เหี้ยกูพูดตะกุกตะกักละเกินนะคุณผู้ชมมาพอดีตื่นเต้นนะครับคุณผู้ชมเอาเราไม่รอช้าเราไปติดตามรับชมรับฟังกันเลยนะครับผมเดี๋ยวดูซิว่าแอดมินมีอะไรมาให้เราแบบตื่นเต้นบ้างนะครับน้องๆไปกันเลยเดี๋ยวหยุดก่อนอย่าเพิ่งไปดูนะครับผมนะทางร้าน Bajodshop BID ไก่เพชรแบบ Anime Defenders มาจำหน่ายแล้วนั่นเองนะครับผมนะฮะโอ้โหบอกเลยว่า 10,000 เพชรเพียงแค่39 บาทเท่านั้นไม่ต้องฟาร์มเองนะครับผมนะฮะการันตีเลเวลให้ก็คือสามารถ trade ได้ทุกตัวแน่นอนนะครับผมนะฮะและแถมทางร้านยังมีบริการเติมเพชรด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมนะราคาไม่แพงด้วยนะฮะดูฮะ100,000 เพชรเพียงแค่150 บาทโอ้โหบอกเลยว่าละลายนะคุณผู้ชมทั้งหมดนี้หากใครสนใจได้ผมนะลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยโอเคเราตัดภาพมาเรามาอยู่ที่หน้า Discord ของเกมกันเลยนะครับผมนะพี่จะแจ้งคุณผู้ชมอย่างนี้ว่ามันเป็นการสรุปนะครับผมนะพี่ไม่ได้อ่านตามคอมเมนต์หรือพี่ไม่ได้อ่านตามที่มันโพสต์เลยนะครับผมนะแต่ว่าเนื้อหาของการพูดเนี่ยมันจะไปเป็นแนวทางเดียวกันกับการที่เขาโพสต์นั่นเองนะครับผมนะก็คือพูดง่ายๆก็คือสรุปให้ฟังอะอะไรประมาณนี้ใครที่เก่งภาษาอังกฤษก็สามารถที่จะอ่านเองแปลเองได้เองนะครับผมนะถ้าใครที่ไม่รู้เนี่ยพี่จะสรุปให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผมนะฮะอย่างแรกเลยเขาขอโทษนะครับผมนะกับการที่สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับผมนะแล้วก็เขาขอโอกาสด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมนะถ้าเป็นน้องๆเองจะให้โอกาสแอดมินคนนี้ไหมในการแก้ตัวนะครับผมนะฮะซึ่งในโพสต์เนี่ยเขาก็พูดถึงเกี่ยวกับแผนการอัปเดตต่างๆนะครับผมนะในอัปเดต patch ต่อไปนั่นเองแต่ว่าเขาไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ใน patch นี้นะครับผมนะเพราะว่าเกมเนี่ยมันถูกอัปเดตหรือว่าถูกปล่อยออกมาให้เล่นกันแล้วนั่นเองนะครับผมนะฮะอย่างแรกเลยที่ถูกปรับนะครับผมนะในอัปเดตต่อไปนั่นก็คือ balance ของ mirror หรือว่าไอ rate กระจกนั่นเองนะครับผมนะปรับจาก 30 เป็น 20 นาทีตัดจบแม่งเลยนะครับผมนะไวๆง่ายๆอะไรประมาณนี้นะคุณผู้ชมมาที่สำคัญเนี่ยมีการเพิ่ม rate drop ปรับ rate drop ใหม่ด้วยนะครับผมนะนั่นก็คือแบบว่าเฮ้ยมีการ drop ได้ง่ายขึ้นนะครับผมนะไม่จำเป็นต้อง drop ที่ Nightmare แล้วนะครับผมนะก็คือ normal แล้วก็ hard เนี่ยแล้วก็ Nightmare เนี่ยโอกาส drop ตามนี้ที่เห็นนี้เลยนะครับผมนะฮะจำนวนคนที่เห็นด้วยนะครับผมนะ 34,000นะครับผมนะจำนวนคนที่ไม่เห็นด้วยก็ 46,000 ไม่ใช่ 46,000 4,600 นั่นเองนะครับผมนะใครอยากโหวตก็ไปโหวตกันได้นะฮะต่อมาก็เป็น Wish Rework หรือว่าไอ้ดาวเจ้าปัญหาที่ใช้ในการสุ่มตู้ Exclusive นั่นแหละนะครับผมนะมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับผมนะฮะให้รู้สึกว่ามีความยุติธรรมมากขึ้นนั่นเองนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นสายฟรีหรือจะเป็นสายเติมก็แล้วแต่เนี่ยมีความแบบว่าสมดุลแล้วก็ยุติธรรมมากขึ้นนั่นเองนะครับผมนะฮะรู้สึกว่าเหมือนจะมี Battle Pass มาใหม่ด้วยนะครับผมนะมีไอเทม rare มากมายเลยนะครับผมนะที่สำคัญคือไม่สามารถ trade ได้นั่นเองนะครับอาจจะตั้งขายได้นะต่อมาเป็น Divine Wishes หรือว่าดาวดวงใหม่ที่จะมาแทนที่ไอ้เจ้าดาวที่มันใช้ Robux ในการซื้อนั่นเองเขาจะเอาออกจากตู้ไปเลยนะก็คือเราไม่สามารถใช้ Robux ซื้อได้อีกต่อไปนะครับผมนะไอ้เจ้าดาว Wish นะครับผมนะแต่เพียงแค่ว่ามันจะเอาตัวใหม่เข้ามาเอามาขายแทนกันนั่นเองนะครับผมนะซึ่งดาว Wish ตัวนี้เราไม่สามารถซื้อได้แต่เราสามารถหาได้จาก rate กระจกนั่นเองนะครับผมนะ rate drop ก็ตามนี้เลยอย่างที่เห็นนะครับคุณผู้ชมเขาบอกว่ามันจะมีการปรับสมดุลให้กับสายฟรีแล้วก็ไม่เอื้อต่อสายเติมจนเกินไปนะครับผมนะอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็ดูเหมือนว่าไอ้ดาวดวงใหม่เนี่ยจะ trade ได้ด้วยนะครับผมนะอะไรประมาณนี้ฮะแล้วเหมือนมีการบอกว่าสำหรับใครที่ซื้อไอ้เจ้าวิทไปก่อนหน้านี้นะครับผมนะก็คือจะมีการชดเชยให้ด้วยนะครับผมนะชดเชยมากน้อยแค่ไหนก็ไม่รู้นะก็รอดูแล้วกันนะครับผมนะว่าไอ้เจ้า Device Wishes เนี่ยมันจะดีกว่ายังไงหรือว่ามันจะชดเชยยังไงนะครับผมนะสำหรับคนที่เขาเติมไปก่อนหน้านี้นะฮะต่อมาเป็น Spirit Orb นั่นเองนะครับผมนะเป็นการใส่ orb ตัวละครได้นั่นเองนะครับผมนะก็นึกสภาพเหมือนการที่เราเล่น All Star นะครับผมนะเป็นเกมแบบดั้งเดิมนะฮะบอกเลยว่าดั้งเดิมมากนะครับผมนะโบราณเลยแหละคุณผู้ชมซึ่งอยากจะบอกว่ามันเหมือน All Star มากนะครับผมนะเขาบอกว่าถ้าเรามี orb อยู่เนี่ยเราจะไม่สามารถ trade ได้นะครับผมนะมิฉะนั้นก่อน trade นะครับผมนะทุกครั้งก็ควรที่จะเอา orb ออกก่อนนั่นเองนะครับคุณผู้ชมฮะซึ่งการใส่ orb อย่างที่บอกนะครับผมนะจะเป็นการ buff นะครับผมนะทำให้ตัวละครนั้นๆเก่งขึ้นนะครับผมนะหรือไม่ก็จะเป็นการเพิ่มระยะหรือลด cooldown ลงอะไรประมาณนี้นะครับตามภาพที่เห็นเลยนะครับผมนะเป็นตู้สุ่ม orb ใหม่นั่นเองนะครับผมนะก็คือเอาตัวละครเข้าไปแล้วก็ทำการกดสุ่มนั่นเองนะครับผมนะเหมือนเทดีโลเลยยังไงอย่างนั้นนะครับผมนะต่อมาเนี่ยเขาบอกว่าเป็น portal หรือว่าประตูนั่นเองนะครับผมนะให้นึกสภาพเหมือนเราเล่น AA นะครับผมนะเฮ้ยเดี๋ยวนะมึงเอาข้อดีของแต่ละ map มารวมกันใน map นี้เลยเหรอเอาอย่างนั้นเลยเหรอโอ้โหบอกเลยว่าโคตรตึงนะครับคุณผู้ชมนะเขาบอกว่าประตูจะมีทั้งหมด3แบบด้วยกันก็คือมีประตูง่ายประตูยากนะครับผมนะแล้วก็ประตูลับนั่นเองนะครับและที่สำคัญเนี่ย rate drop จะเพิ่มขึ้นตามจำนวนคนที่เข้าประตูนั่นเองนะครับผมนะยิ่งลงเยอะก็มีโอกาสได้ของเยอะนั่นเองนะครับผมนะอะไรประมาณนี้ต่อมาเป็น Limited Banner หรือว่าตู้ Official ของเรานะครับผมนะจะมีการยืดระยะเวลาให้สุ่มเนี่ยนานขึ้นไปอีกจากปกติ1ชั่วโมงเปลี่ยนตู้นะครับผมนะแต่ต่อจากนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแบบว่า1ชั่วโมงเปลี่ยนครั้งหนึ่งหรืออาจจะเป็น2ชั่วโมงเปลี่ยนตู้หนึ่งอะไรประมาณนี้หรือเปล่าหรืออาจจะ4ชั่วโมงเปลี่ยนทีนะครับผมนะอันนี้สมมุตินะครับผมนะว่าตู้นี้แม่งเป็นทรงจินอูมานะครับผมนะ4ชั่วโมงเปลี่ยนทีในเวลามันเปลี่ยนปุ๊บแล้วแม่งเป็นตู้เดิมล่ะเท่ากับว่า8ชั่วโมงนี้กูจะสุ่มได้แค่ทรงจินอูใช่ไหมแล้วถ้าแม่งแบบมึง3ตู้ติดแบบว่าเอ้ยมึงมีแต่ทรงจินอูแสดงว่า12ชั่วโมงนี้คือมึงโอ้โหสุ่มแต่ทรงจินอูครับน้องๆดูตามนี้เลยนะครับผมนะคนไม่เห็นด้วยก็คือ 14,000นะฮะคนเห็นด้วยก็ประมาณ 13,000นะฮะผมนะก็คือสูสีมากนะครับผมนะฮะถัดมาเขาบอกว่า New Season นะครับผมนะเหมือนจะเป็นการ reboard ใหม่นั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ที่สำคัญตรงนี้เขาบอกว่ามี New Item ด้วยเหมือนจะมีการ gift game pass ได้หรือเปล่านะครับผมนะในอัปเดตถัดไปและที่สำคัญเนี่ยเขาบอกว่า mini lucky นะครับผมนะก็คือสามารถหา drop ได้จากด่านทั่วไปนะครับผมนะฮะเพื่อเป็นการเอื้อต่อสายฟรีนั่นเองนะครับผมนะน้องๆซึ่งน้ำยานี้นะหาได้ใน Battle Pass ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมนะฮะประโยคสุดท้ายนะครับผมนะที่เขาพูดถึงก็คือทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่ได้ฟังไปนะครับผมนะอาจจะยังไม่แน่นอนนะครับผมนะอาจจะมีการปรับเปลี่ยนได้เสมอตลอดเวลาในอนาคตนะครับผมนะบางสิ่งบางอย่างเขาก็ทำการสร้างขึ้นมาแล้วทำขึ้นมาแล้วแต่บางอันก็ยังทำไม่เสร็จนั่นเองนะครับผมนะฮะสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณผู้ชมรับฟังแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมนะจะให้อภัยเขาได้หรือเปล่านะครับผมนะพี่มองว่าเฮ้ยให้อภัยเขาเถอะนะครับผมนะเขาก็เป็นคนทำเกมเหมือนคนอย่างเรานี่แหละคุณผู้ชมมีข้อผิดพลาดมีอะไรกันได้นะครับผมนะไม่แตกต่างจากคนทั่วไปเลยนะครับโอเคนะครับผมนะยังไงก็รอติดตามแล้วกันนะครับผมนะว่าอัปเดตครั้งต่อไปนี้จะ ห่วยแตกหรือจะปังหรือจะดังแค่ไหนนะครับผมนะรอติดตามแล้วกันนะผู้ชมฮะโอเคในคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะใครฉันชอบแล้วผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมนะถ้าใครคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์อย่าลืมฝากกดแชร์กันด้วยนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับกูชอบประตูมากเลยนะคุณผู้ชมมีการันตี secret ด้วย
So you're still thinking.